สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้มีใจรักในการปลูกกล้วยหอมทองนะครับผม วันนี้นะครับมีสาระดีๆที่เราจะมาพูดกันในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม ตั้งแต่ผมปลูกมาผมก็เพิ่งได้ใช้นะครับ ปีนี้นะครับผม <coughs> มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม ผมมีความรู้สึกว่า ต้นกล้วยที่ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในรอบนี้นะครับ ดูเม็ดนะครับผมนี่ นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่ผมใช้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันได้ผลมากๆเลยนะครับ มีประโยชน์กับต้นกล้วยมากๆเลยครับผม ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใช้ก็คือครับเป็นปุ๋ยที่ผ่านการ ฆ่าเชื้อ นะครับฆ่าเชื้อราอะไรเรียบร้อยนะครับผมมีโดโลไมต์ผสมด้วยนะครับเป็นส่วนผสมนะครับผมซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทนะครับผมหนึ่งกระสอบ นี่ครับ เม็ดปุ๋ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าใช้แล้ว ต้นกล้วยของเรานะครับผม มันเจริญเติบโต แบบ โตไวมากนะครับ <coughs> หนึ่งต้นนะครับผมเฉลี่ยแล้วผมจะใช้อยู่ประมาณสักสามขีดนะครับผม สามขีดนะครับต้นกล้วยก็โตรู้สึกว่าเขาเขาโตไวมากครับ ก็คือผมจะผสมนะครับผสมกับปุ๋ยยูเรีย แล้วนำมาโรยนะครับ <coughs> บริเวณรอบโคนต้นนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับผม มันโตไวมากนะครับต้นกล้วยนี่แค่ ลมหยุดไปแค่ <coughs> สองวันนะครับผมมีความรู้สึกว่าต้นกล้วยผมอู เขียวแล้วก็สวยมากเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องมาดายหญ้าออกนะครับใช้จอบขุดหญ้าดายหญ้าออกนะครับนี่ <coughs> นี่นะครับ ดูใบนะครับผม อายุเดือนครึ่งนะครับนี่ เดือนหนึ่งกับประมาณสี่เอ่อสามประมาณสี่สิบห้าวันนะครับสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดวันนะครับนี่ ดูครับปุ๋ย ผมใช้เป็นยูเรียผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่ เม็ดปุ๋ยที่ผมใช้นะครับผมใช้ได้ประมาณ มาสัก อาทิตย์นี่แหละครับ เพราะว่าแต่ละเดือนนะครับผมจะใช้ ผมจะใส่ปุ๋ยนะครับอ่าสังเกตดูนะครับใบเขาครับใบเขาจะเยอะมากนะครับผมผิดปกติเลยนะครับ นี่ แนะนำนะครับให้นำไปลองพื้นดูนะครับลองพื้นลองพื้นเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมห้ามใส่อย่างอื่นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาผ่านการ <coughs> ฆ่าเชื้อนะครับ มีโดโลไมต์ผสมด้วยนะครับเพื่อจะป้องกันเชื้อรานะครับผม นี่ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูต้นใหญ่ๆมันนะครับ <coughs> ต้นเขาจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก สูงนะครับนี่พวกนี้นะครับนี่ดูครับนี่ เออ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมาตรฐานนะครับนี่ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นเม็ดยูเรียยังอยู่อยู่เลยครับนี่ ตรงนี้นะครับน้ำเขาจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เป็นสปริงเกอร์เล็กนะครับ นี่ ก็ขอแนะนำนะครับ ส่วน อ่าผมจะใช้เป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับก็คือยูเรียหนึ่งกิโล บวกกับอินทรีย์นะครับอีกหนึ่งกิโลแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมคนแล้วก็ นำมาใส่กล้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม สังเกตดูนะครับนี่ เออ นี่นะครับ การใช้ปุ๋ยนี่ก็สำคัญนะครับผม เราควรเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะกับดินนะครับ <coughs> เหมาะกับดินเหมาะกับสภาพอากาศนะครับผม ชุดนี้ผมจะไม่เร่งนะครับ ผมจะปล่อย ให้อายุเขาประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับถึงจะตกเครือเพราะว่าผมจะรอฝนนะครับผม ปกติจะใช้ปุ๋ยเดือนละครั้งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผมจะเว้นนะครับก็คือประมาณสัก สี่สิบห้าวันนะครับ ถึงห้าสิบวันผมถึงจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาทันหน้าฝนนะครับผม พอถึงหน้าฝนเราก็จะเร่งเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับผม นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับนี่ ปุ๋ยนะครับนี่ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใส่โอ้ประมาณต้นละ สามสี่ ขีดนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราเกษตรกรนะครับผมนำไปใช้กันนะครับ มีประโยชน์บอกต่อนะครับผมนี่ สี่สิบห้าวันนะครับแต่ต้นก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ นี่นะครับ จะครบเต็มๆก็วันนี้แหละครับผม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ถามกันมาเยอะนะครับว่าปลูกระยะเท่าไหร่นะครับผมผมปลูกตัวนี้นะครับ ระยะห่างของร่องสองเมตรนะครับระยะห่างของต้นประมาณเมตรยี่นะครับผม เมตรยี่เมตรห้านะครับแล้วแต่นะครับผม สวยๆเลยนะครับ พวกนี้นะครับนี่ ถ้าเป็นหน่อที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตไวนะครับผมนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูหน่อที่เราไม่ตัดนะครับ ที่ผมปลูกแล้วเปรียบเทียบให้ดูครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ว่า นี่นะครับ ผมปลูกยังไงนะครับ ผมนี่ครับหน่อที่ยังเราไม่ตัดนะครับนี่ โดนลมก็งอเลยครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้นะครับ มาผูกไว้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ได้ตัดหน่อ เขาจะประมาณนี้นะครับ ดูครับนี่นี่ <coughs> มีใบแล้วครับนี่ มีใบมีลำต้น ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ผมนี่หน่อที่เราตัดนะครับนี่ นี่แหละครับความแตกต่างทำไมพ่อผัดแกถึงพูดว่าหน่อที่ตัดกับไม่ตัดตัวไหนมันโตไวกว่ากันครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็สูสีก็ไม่ว่านะครับ ผม ตัดไม่ตัดก็ แล้วแต่นะครับ ความสะดวก ความพอใจในการปลูกนะครับ แต่ผมว่า ถ้าเป็นหน้าฝนนะไม่ต้องตัดหรอกครับ ให้ปลูกเป็นต้นไปเลยครับ ผมแหลมๆนะครับ ต้องใช้หน่อแหลมนะครับนี่ อ่ะนี่นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผม มีวิธีดีๆเดี๋ยวบอกต่อนะครับ ผม ปลูกไปก็ทดลองไปเรื่อยๆครับ อันไหนมันดีก็ บอกนะครับ ผมบอกต่อๆกันไปนะครับ ผม อ่า ก็ ท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ ผมก็เป็นสาระความรู้นะครับ ผม ใครที่จองหน่อกล้วยก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ส่งให้นะครับ ผมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดแชร์กดติดตามให้คิมถิ่นอีสานนะครับ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกการติดตามทุกยอดไลค์นะครับ ผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โอ้ปีใหม่นะครับ ผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ <coughs> ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับผม โอเค